อ่าโต้ตอบกลับมาหาครูหน่อยตอนนี้ร้อยคนเต็มแล้วนะคะ ฝากบอกเพื่อนด้วย ค่ะรบกวนด้วยนะคะว่าช่วยเปิดกล้องด้วยคุณครูอยากเห็นหน้าทุกคนเลยนะคะอ่า ค่ะ น่ารักมากเลยยิ้มสดใสนะคะเช้าเลยรอครูอยู่ใช่ไหมคะอ่าถ้าใครเข้ามาแล้ว กดหนึ่งให้คุณครูรู้ด้วยนะคะคุณครูจะรู้ได้ยังไงเอ่ยว่าเข้ามาเมื่อวานได้กดหนึ่งแล้วก็วันนี้เข้ามาได้อีกก็กดหนึ่งนะคะแต่ถ้าเปิด ถ้าเพิ่งเข้ามาวันนี้วันที่สองใช่ไหมคะกดสองค่ะ ก็คือไม่ใช่กลุ่มเมื่อวานอ่ะเออนะคะ ก็เราเป็นการทดลองแค่ร้อยคนแรกเท่านั้นวันนี้แต่ ถ้ามีโอกาสนะคะหลังจากเราได้ทดสอบแล้วมันดีจริงๆอ่ามันพอจะช่วยเราได้เรียนรู้ได้มากขึ้นนะคะดีกว่าเราอยู่เฉยๆถูกไหมคะก็ จะมีโอกาสนะคะทางโรงเรียนก็อาจจะมีมาตรการที่ เราได้ ผ่าสถานการณ์นะคะโควิดไปด้วยกันนะคะดีกว่าเราหยุดอยู่บ้านเฉยๆเพราะการเรียนรู้ไม่มีคำว่าจำกัดนะคะทางโรงเรียนก็มีมาตรการมากมายนะคะแล้วก็วันนี้อยากจะทดสอบดูว่าใครเพิ่งเข้ามาได้ครั้งแรกนะคะอ่าเพราะเมื่อวานเนี่ยเต็มซะก่อนร้อยคนแรกนะคะกดสอง นะคะส่วนคนที่เมื่อวานก็เข้ามาได้วันนี้ก็ยังเข้ามาได้แสดงว่ารวดเร็วมากเลยกดหนึ่ง ค่ะ อ่าส่งกันเข้ามานะคะคุณครูก็อยากรู้เหมือนกัน ค่ะณัฐวลัยนะคะกดหนึ่งเมื่อวานนะคะพิธีวัฒน์กดหนึ่งนะคะ อย่าลืมเปิดกล้องด้วยนะคะคุณครูอยากเห็นหน้าทุกคนเลยนะคะ อ่าขออนุญาตปิดเสียงปิดไมค์ทุกท่านนะคะเพื่อจะได้ไม่เกิดความวุ่นวายนะคะเราจะเอาผล จากเมื่อวานเนี่ยค่ะมาปรับปรุงนะคะเป็นข้อมูลนะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะสะท้อนนะคะว่าเมื่อวานเนี่ยดียังไงหรือควรจะปรับยังไงนะคะช่วย ช่วยแนะนำกันเข้ามาได้นะคะแต่ตอนนี้ทักทายคุณครูก่อนนะคะกดหนึ่งหมายถึงคนที่ เมื่อวานก็เข้ามาวันนี้ก็ยังเข้ามาได้อีกนะคะอ่าร้อยคนแรก ส่วนท่านที่กดสองก็คือท่านที่เพิ่งเข้ามาได้วันนี้นะคะกมลชูปูทิติพงศ์นะคะพยายามใช้ชื่อเป็นทางการนิดนึงนะคะคุณครูจะได้เรียกชื่อได้ถูกต้องนะคะ อ่าชาลิสานะคะสุพนัทเข้ามาแล้วโอเคค่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้ยินเสียงเลยต้องเหมือนจะใส่หูฟัง
ค่ะ
อะไรแม่ดิ ลองไปดิ
โบกไม้โบกมือได้คุณครูเห็นกล้องหน้าทุกคนเลยนะคะโอเค โบกมือหน่อยค่ะโบกมือค้างไว้ค้างไว้อ่าค้างไว้ค้างไว้เยี่ยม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  โอ้ มากค่ะสุกัญญานะคะ อ่าณัฐพรเยี่ยมค่ะอ่าน้องเอื้องโอเคค่ะ คุณครูเห็นทุกคนเลยนะ เห็นไหมคะว่าการสื่อสารไม่ได้มีขีดจำกัดเลยนะคะเราใช้วิกฤตตรงนี้ให้เป็นโอกาสคนฉลาดเนี่ยจะเห็นอุปสรรคทุกอย่างเนี่ยเป็นโอกาสในการพิชิตปัญหาได้หมดเลยและเราเป็นคนที่เก่งมากเลยนะคะโอเคเยี่ยมมากเลยนะคะวันนี้เป็นวันที่สองแล้วสำหรับการทดสอบเรียนออนไลน์นะคะก็เยี่ยมมากเลยที่มารอคุณครูตั้งแต่เช้าเลยนะคะตามเวลานัดหมาย สิบโมงตรงนะคะขณะนี้ก็เข้ามา ช่วงการทักทายช่วงแรกก่อนนะคะเมื่อวานเนี่ยเราก็เป็นการทดสอบ ซึ่งส่วนใหญ่ก็กดหนึ่งกันมาเยอะเลยนะคะชาลิสากดหนึ่งเมื่อวานก็เข้ามาได้วันนี้ก็เข้ามาได้นะคะชาลิสาเอ่ยนะคะณัฐชัยเอ่ยเยี่ยมมากเลยส่วนคนที่เพิ่งเข้ามาได้วันนี้วันที่สอง เข้ามาได้เป็นครั้งแรกนะคะสำหรับการ เรียนออนไลน์ซึ่งทดสอบแค่ร้อยคนแรกแต่ไม่ต้องตกใจนะคะฝากบอกเพื่อนๆด้วยเรามีการบันทึกวิดีโอไว้และเราก็จะแชร์หน้าเพจมหนึ่งของเรานะคะ เอส ที พี เอ็ม วัน นะคะ slash หกสาม นั่นแหละนะคะกลุ่มเพจมหนึ่งของเรานะคะซึ่งทุกอย่างจะแจ้งข่าวสารและพยายามติดตามข่าวสารตลอดนะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆมากมายแต่ตอนนี้ที่ตามที่ท่านผอ.แจ้งให้ลูกๆทราบแล้วนะคะว่า เปิดเทอมอ่าเปิดเทอมวันที่เท่าไหร่คะมหนึ่งของเรา เปิดเทอมทั้งโรงเรียนตอนนี้กำหนดไว้ อ่าอย่าง เป็นตุ๊กตาไว้ก่อนเพราะสถานการณ์ข้างหน้าก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแต่เป็นตั้งไว้ก่อนว่าสองกรกฎาคมเปิดเทอมสำหรับโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกนะคะแล้วก็ เราจะมีการจัดซื้อหนังสือด้วยใช่สำหรับทุกระดับชั้นนะคะซึ่งมหนึ่งจะซื้อหนังสืออุปกรณ์การเรียน ชุดพละเนี่ยค่ะวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ติดตามข่าวสารตามเพจได้เลยนะคะเพจของโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกใน Facebook นะคะโอเคละค่ะตอนนี้เข้ากันมา เต็มพิกัดแล้วนะคะร้อยคนเยี่ยมมากเลย แต่คนที่พลาดโอกาสนะคะฟังอยู่ตอนนี้ซึ่งจะมีการบันทึกวิดีโอแล้วก็จะแชร์ให้ทุกคนได้เห็นหมดเลยนะคะว่าเราทดสอบกันยังไงวันนี้นะคะวันที่สองแล้วเยี่ยมมากเลยนะคะโอเค ครูก็ยังมือใหม่อีกเหมือนกันนะคะแต่คุณครูเชื่อว่าหลังจากเมื่อวานที่เราได้ผ่านการทดสอบจะนำข้อ ที่ยังต้องปรับปรุงเมื่อวานนะคะเช่นเมื่อวานเนี่ยบอกว่าคุณครูไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะเสียงจาก Presentation นะคะที่คุณครูเตรียมมาเนี่ยทุกคนก็ไม่ได้ยินเลยเอ๊ะคุณครูเปิดอะไรนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้คุณครูจะขอแก้ตัวได้หรือเปล่านะคะอ่าขอแก้ตัวนะคะ ดูซิว่า เราเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างนะคะเมื่อวานแล้วก็อย่าลืมนะคะตอบรับกันเข้ามานะคะ อยากจะให้มีเสียงนะคะอ่าอยากให้ฟังเสียงด้วยนะคะนี่บทเพลงนี้ นะคะให้มีเสียงดังเกิดขึ้นนะคะเสียงถ้าได้ยินเสียงแบบนี้ presentation ที่คุณครูโชว์สไลด์อยู่ตอนนี้นะคะได้ยินเสียงหรือเปล่านะคะตอบรับกันเข้ามาหน่อย ยินไหมคะ
ถ้าเราเป็นเช่นเพใจในครู
ค่ะ
เห็นปวดน้ำเกของเด็กใส
หน้าจอแน่นอน ว่า ใช่หน้าจอเหมือนกับหลัก
ดูตะปูตกตะปูไม่เป็นไร คุณค่าในเพชรนั้นสุดอันนา
แล้ว กระตุกนะคะโอเคขออภัยด้วยนะคะ กันไปเรื่อยๆเพื่อหาจุดที่ดีที่สุดนะคะครูจากโรงเรียนสาธิตเทศบาลวัดเพชรจริกนะคะแล้วก็ทีมงานก็มาท่านผอท่านรองผู้อำนวยการทุกท่านแล้วก็คุณจะได้ยินกันชัดๆเลยนะคะเอ๊ะทีนี้คุณครูอยากจะทดสอบนะคะ หลายคนบอกว่าไม่ยินเสียงเลยนะคะเสียงมันก็กระตุกกระตุกมาทบทวนเนื้อหาดีกว่าดีไหมเออนะลองดูทีละอย่างว่าอะไรเราต้องไปปรับนะคะแต่ผู้ที่จะสะท้อนปัญหาได้ดีที่สุดคือใคร ถูกต้องก็คือพวกเรานั่นแหละค่ะพิมพ์กันเข้ามาได้เลยว่าอ่าเสียงเป็นยังไงเพราะว่าทางโรงเรียนเนี่ยเราต้องได้รับการตอบรับอ่า reaction กลับมานะคะพิมพ์มาก็ได้นะคะแนะนำมานี่แหละค่ะเสียงเหล่านี้ค่ะจะสะท้อนให้เราได้แก้ปัญหาต่อเราเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ยทบทวนหน่อยสิจ๊ะเมื่อวานเราเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย เมื่อวานเรียนเรื่องอะไรเยี่ยมมากอนุแล้วก็ณัฐพรนะคะจะสลายมาลายไปสิ้นเลยถ้าเราผู้ส่งสารแล้วก็ผู้รับสารนะคะเราต้องใช้เกิดประโยชน์เห็นไหมคะเราไม่ต้องเสี่ยงวิกฤตเสี่ยงในการติดเชื้อนะคะโควิด สิบเก้า ก็ได้ซึ่งตอนที่สองแล้วนะคะก็คืออยู่ในช่วงของการ ระวังแล้วเฝ้าระวังนะคะตอนนี้ก็ประเทศไทยของโอเคเราก็ต้องระมัดระวังกันต่อไปการเรียนออนไลน์ถูกต้องค่ะเก่งอ่าคุณยพัฒน์นะคะแล้วก็ แอดมินนะ อ่าคุณครูจะสอนเรื่องเลขยกกำลังเมื่อวานถูกต้องอยากให้เราคลายเครียดนะคะก่อนจะเริ่มเนื้อหาไม่ได้ยินเลยเหรอคะทดสอบน้อยเพราะเราต้องการทดสอบสื่อสารนะคะไม่ได้เพราะตัวเรานะคะรับสารที่คุณครู ได้ยินไหม โอ้เสียง ร้องร้อง โอ้ค่ะโอ้ อ่า อ่าโอเคค่ะคุณยพัฒน์นะคะแนะนำมาเสียงกันมากไม่เป็นไรค่ะทดสอบอย่างที่บอกนะคะเราทดสอบกันหาสิ่งที่ดีที่สุดนะคะให้กับพวกเรานะคะอ่ะเมื่อวานไปนะคะเมื่อวานคุณครูได้เกริ่นนำในเรื่องของเลขยกกำลังใช่ความใช่ไหมลูกนิยามบอกว่าไงนะนิยามบอกว่า และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n แทนด้วย a ยกตัวเรียก a ยกกำลัง n ว่าเลขเรามี a เป็นฐานหรือว่าเบสแล้วก็เราเรียก n ว่าอะไรนะถูกต้องว่า exponent อ่าโอเค เสียงมันกระตุกครับขอบคุณครับรัชตะดีมากเลยแนะนำเป็นถ้า a ยกกำลัง n นะคะก็หมายถึง a คูณกัน n ตัวเอ๊ะแล้วถ้าเกิดตัวอย่างเช่นอ่าตัวอย่างเช่นนะคะ สองยกกำลังสามนี่เมื่อวานเป็นฐานก็มีสามเป็นเลขชี้กำลังก็หมายถึงอะไรเอ่ยสองสองคูณกันสามตัวได้เลยคะสองคูณสองอ่านี่คือทบทวนเนาะเอาละมาถึงตาของรู้เรื่องมากน้อยแค่ไหนสำหรับเลขยกกำลังนะอ่าไหนลองดูซิว่าเด็กสาธิตอืมเฟรชชี่มากจะไหวไหมนะคะกับแบบฝึกตัวอย่างที่หนึ่งไปนี้แทนด้วยจำนวนใดนะคะคูณห้าคูณห้าเออห้าคูณห้าเป็นเท่าไหร่ร้อยยี่สิบห้าถูกต้องอ่ะไหนลองฝึกปากกาอ่าไหนลองคิดดูนะคะที่ครูมีโจทย์ให้เอ่ยทดสอบดูซิว่าอ่านได้ไหมอ่าข้อสองไอนะคะเดี๋ยวจะเกิดความวุ่นวายนะคะเสียงรบกวนนะคะอ่าอ่านว่าอะไรคะมาเลยพิมพ์ให้ครบเนาะ ใบให้ว่าไม่อ่านว่าลบสองยกกำลังโจทย์ข้อสองเนี่ยอ่านว่าอย่างไรอ่านรีบแล้วนะคะที่จะเริ่มได้ทำแล้วอ่าคันไม้คันจริตของเราเด่นเรื่องอะไรเอ่ยวิทย์คณิตใช่เลยนี่เป็นการบ่งบอกว่าทำให้คุณครูรู้ว่าเรามีการโต้ตอบนะคะบอกว่าลบสองเท่านะคะอ่าน้องนภัสก็อ่านว่าแล้วก็น้องเทพพานุก็บอกว่าลบลาเมื่ออ่านถูกแล้วต่อไปหาคำตอบให้คุณครูเลยนะคะอ่าเราก็มาเรียนคณิตศาสตร์นะคะนะคะ ลองคิดดูนะคะเชื่อว่าหลายๆคนนะคะที่ตอนนี้อยู่หน้า ใครเสร็จแล้วบ้างเอ่ยนะคะใครเสร็จแล้วนะคะอ่าแล้วนะคะกด พิมพ์คำตอบมาดีกว่าล่าถ้าไม่ควรหน้าแตกพิมพ์คำตอบเข้ามาเลยนะคะว่าอะไรนะคะข้อห้าตอบอะไรพิมพ์เฉพาะคำตอบมานะคะแป้นพิมพ์ได้หมดเลยนะคะหนูตอบเข้ามาคุณครูก็ส่งความรวดเร็วนะคะทุกข้อเลยดีกว่าเนาะเออเพราะค่อนข้างเหมือนกันนะคะว่ารอหรือเปล่านะคะอ่าหรือจะเป็นกสิดิตก็พิมพ์มาแล้วนะคะสิบหกนี่คือข้อหนึ่งข้อครูเลยข้อหนึ่งนะคะตอบอะไรข้อสองตอบอะไรนะคะใครเป็นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามถูกไหมคะแล้วก็ระวังการหน้าแตกด้วยคุณครูเตือนแล้วนะโอเคนะคะยาวๆทั้งหมดเลยโอเคคุณครูรออยู่ค่ะ อ่าสักกี่นาทีดี ครูเชื่อว่าแค่นี้จิ๊บจิ๊บมากสำหรับศึกษาจนเข้าสู่สถาบันที่มีชื่อเสียงเพชรจริตของเรารับนักเรียนเข้าศึกษาปรับโควต้าอื่นๆใดๆไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเพชรจริงๆด้วยรอคำตอบอยู่ค่ะตอนนี้นะคะรอคำตอบอยู่นะได้นะคะแต่ระหว่างนี้เราเชื่อว่าไม่อยากจะให้เสียเวลานะคะการเรียนรู้มีได้ตลอดก็สามารถเรียนรู้ที่บ้านทำงานที่บ้านนะคะเรียนออนไลน์ทางหนึ่งนะคะที่ทางโรงเรียนนะคะก็พยายามนะคะว่าทำยังไงนะคะลูกสาธิตของเราถึงจะได้เรียนกับภาวะโควิดท่านผู้ปกครองที่รับชมอยู่ด้วยนะคะ คุณครูก็เป็นเพียงหนึ่งตัวแทนของคุณครูเข้าสู่การเรียนแบบออนไลน์จริงนะคะรูปแบบนะคะจะได้มาพบปะกับพวกเราอย่างการสื่อสารนะคะไม่ให้เสียเวลาอาจจะได้อันบกพร่องไปนะคะ อ่าข้อสามมาให้แล้วนะคะเยี่ยมค่ะ ค่ะ เฉลยเลยเนาะได้ไหมห้านาทีแล้วค่ะคุณครูยืนยันว่าครบห้านาทีแล้วเฉลยเลยเนาะนะคะโอเค อ่าเฉลยนะคะเฉลยอยู่ตรงนี้ หนึ่งตอบร้อยยี่สิบห้าถูกต้องไหมเกตลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่สิบหกข้อสามไม่สงสัยนะข้อสองเนาะเพราะลบคูณลบมาคุณครูก็ให้ให้ทริคไปว่าเทคนิคเลขชี้เป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นลบสองทั้งหมดยกกำลังสี่ก็ยกกำลังสองก็คือหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยค่ะข้อสี่สองยกกำลังหกก็คือสองคูณกันสี่อ่าอย่าสับสนนะหกเนาะเพราะสองคูณหกได้สิบสองไม่ใช่สองทั้งหมดยกกำลังห้าก็จะมีค่าเป็นสองได้บวกสี่บวกสี่คูณลบสองบวกสิบหกบวกสิบหกคูณลบสอง เฮ้ยเอ๊ะหน่อยว่าครูจะทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าใครบอกวันได้บ้างอืมคุณครูเห็นแล้วแหละข้อผิดพลาด เป็นคนแรกบอกมาว่าข้อห้ามันต้องตอบลบสามสองไหมครูอันควรเฉลยได้ไหมแน่เหรอคุณครูผิดแน่เหรออ่าช่วยดูหน่อยค่ะลบสามสองควรเฉลยลบสามห้าได้ไงลบสองเอคุณครูผิดเหรอช่วยดูหน่อยผิดจริงของกันห้าตัวได้ลบสามห้าเนี่ยมันใช่พี่กรณ์ก็บอกว่ามันต้องตอบลบสามสองครูอันอ่ะโอ้โหนี่เห็นไหมคะเป็นการหน้าแตกอย่างใหญ่หลวง เป็นไปได้ยังไงครูอัน อ่าเวลาครูจะแก้เนาะใช่ไม่ได้ใช่ไหมคะมันต้องตอบลบลบสามก็บอกมาครูอันคิดไหมคิดไหมโอเคได้ได้ได้ทุกอย่างต้องหน้าแตกเกิดขึ้นได้จริงๆด้วย <laughs> อ่าก็ไปที่ตัวปากกาอ่าเราก็แก้แก้เป็น นี่สดๆมันต้องตอบเหมือนที่ใครครูอันชยานนท์ก็ตอบลบสามสองดีสารภาพตามตรงว่าผิดจริงมันต้องตอบอ่าเยี่ยมมากอย่าเพิ่งไปไหนนะคะอยู่กันนะคะเอ้ยสิบเอ็ดโมงนะคะแต่ระบบเนี่ยมันจะตัดภายในว่าพลาดโอกาสช่วงนี้ไปอาจจะเสียได้นะคะมากมายโอเคนี่คุณครูก็แก้แล้วเห็นไหมใช่ไหมครับใช่ค่ะครูเขียนผิดอ่าดีมากนะคะที่กลับมาแล้วก็ช่วยกันดูช่วยกันติ้งนะคะเยี่ยมเลยนะคะถ้าเครียดกันแล้วนะคะผ่อนคลายหน่อยนะคะอ่าเมื่อกี้อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้อะค่ะ เมื่อกี้คุณครูเปิดเป็นเป็นเหมือนกับอ่าความสำคัญนะคะ อืมตอนนี้ได้ยินเสียงผิดโอเคเมื่อกี้จบไปแล้วเนาะอ่าทีนี้คุณครูให้ผ่อนคลายคุณครูให้เราดูเฟรมที่อาจจะมีปัญหาเรื่องนะคะเป็นสองวรรคแรกของบทเพลงสิบเอ็ดเพชรที่นำหน้าด้วยคำว่าเพชรชื่อของสถานีค่ะ เช่นเพชรพรรณรายเพชรลดาอะไรคำร้องทำนองโดยคุณครูว่าที่ร้อยตรีทัพศาสตร์ประจำอยู่ที่นี่นะคะคุณครูว่าที่ร้อยตรีทัพศาสตร์เพ็งโสที่สองวรรคแรกนะคะที่เป็นเหมือนอ่าอะไรเอ่ยดูนะคะถ้าเราเป็นเพชรใช่ค่ะให้นะว่ามีเพชรกี่ตัว
ถ้าเราเป็นเช่นเพชรใช่ไหมครู เพชรยอมบวชน้ำเพชรต้องเก็บใจ อยู่กับต้องจมกับไม่เป็นไร คุณค่าในเพชรนั้นสุดพันนา
ขอบคุณค่ะที่บอกกันเข้ามานะคะมันยังค้างหน้าจอที่เฉลยเลยครูอาทุกอย่างมันย่อมมีมาตลอดแล้วค่ะเพราะว่าเราไม่ได้ความพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนบ้างโอ้ปัญหาสารพัดแต่ถ้าคนฉลาดเรียนละอยู่บ้านเฉยๆดีกว่าเล่นเกมดีกว่าดูซีต้องตักตักตักตวงใช่ตักตวงเอาเองนะคะซึ่งทางโรงเรียนเรามีความพร้อมครูเชื่อว่าอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะที่เข้ามาอยู่ในรั้วสถาบันแห่งนี้มีความพร้อมตอนนี้นะคะยังค้างภาพที่เฉลยเหรอคะโอเคเสียงก็กระตุกเหลือเจ็ดนาทีครับ เหลือเจ็ดนาทีทำไมเร็วจังอะ โอ้แสดงว่าเราต้องรีบแล้วค่ะแต่ไม่เป็นไรอยากจะ มีการหรือทางโรงเรียนอะไรก็สามารถ request เพราะฉะนั้นตอนนี้เป็นการทดสอบมีคนถามว่าสองอ่าสองประโยคแรกนะคะเช่นเพชรใช่เม็ดกรวดเพชรย่อมอวดนะกับเลนไม่เป็นไรคุณค่าในเพชรในสองวรรคแรกนะคะเหลือเก้านาทีทุกคนก็อยากจะเรียนกันยาวๆเลยนะคุณครูก็ยังเป็นนะคะวันนี้เป็นแค่ทดสอบอย่างที่บอกมีแนวโน้ม request กลับมาว่าค่อนข้างจะมีความสุขหรือเปล่าเนี่ยโอเคเหลือห้านาทีนะอ่ามีกี่เพชรฟังอีกรอบ กระตุกเราก็พยายามฟังดูหน้าจอ
ถ้าเราเป็นเช่นเพชรใช่ไหมครู เพชรยอมบวชน้ำเพชรต้องเก็บใจ อยู่กับต้องจมกับไม่เป็นไร คุณค่าในเพชรนั้นสุดพันนา
ใครตอบสี่บ้างเอ่ย รับปัญหาไว้แล้วนะคะตอนนี้ทางฝ่ายทีมงานนะคะทุกท่านเลยปรับปรุงตรงนี้อยู่นะคะยังค้างที่เฉลยเลยครับ เอ๊ะบางคราวนะคะความเร็วของเน็ตเนี่ยแต่ละสถานที่มันอาจจะไม่เท่ากันนะคะเวลาก็เหลือตอบรับใช่ค่ะมีสีเพชรถูกต้องนะคะณัฐวัฒน์บอกสีเพชรใช่ค่ะพิษณีก็บอกว่ามีสีเพชรถูกต้องโอเคแล้วไหนตอบรับมาหน่อยนะคะว่าหลังจากที่เราได้เจอกันนะคะอ่าเนี่ยเรามีความสุขหรือเปล่าอ่าถ้ามีความสุขนะคะกด กดอ่ากดกดอะไรมาดีอ่ากดห้าเลยนะคะอ่าวันนี้ค่ะเต็มสิบให้คะแนนกระซิบบอกว่าเหลือสามนาทีแล้วอ่ะทดสอบมาหน่อยส่ง request กันเข้ามาเดี๋ยว โอเค อ่าเห็นหน้าครูชัดขึ้นใช่ไหมคะโอเคทุกอย่างต้องมีการพัฒนาว่าไหมคะว่ามันดีขึ้นกว่าเมื่อวานเยอะเลยนะคะเอาละวันนี้เราได้เริ่มนับสองแล้วเนาะ เราได้เริ่มต้นนับแล้วอ่ะทุกคนเห็นนะทุกคนเลยทุกคนกำลัง งงมึนอะไรหรือเปล่านะคะ อ๋อเวลามันจะขึ้นตรงนี้ให้เลยเห็นไหมคะเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะชีวิตคือการเรียนรู้นะคะอยู่ที่เรียนรู้ใช่อ่ะ สรุปสุดท้ายเต็มสิบนะคะการสื่อสารแน่นอนแหละมีปัญหาแต่ครูเชื่อว่าเรามีความ ประทับใจมากน้อยแค่ไหนเต็มสิบนะคะ ในเรื่องความประทับใจนะโอเคปัญหาต่างๆเราเราตัดไปก่อน อุ้ยสารภาพตามตรงคือเราตัดปัญหาไปก่อนปัญหาเสียงกระตุกเอ้ยภาพไม่ชัดเอ้ยแต่เอาความประทับใจนะคะอยากให้เราเห็นความตั้งใจของทางโรงเรียนที่อยากจะมอบสิ่งดีๆที่มอบให้นะคะให้เราช่วยให้คะแนนมาหน่อยนะคะคุณครูขอความอ่าขอความอะไรเดียขอความเห็นใจนะคะอ่ามาอ้อนหน่อยนะคะว่าเต็มสิบเห็นความตั้งใจของคุณครูนะคะของโรงเรียนของทีมงานหรือเปล่านะคะที่พยายามนะคะหาช่องทางติดต่อกับเรานะคะเพราะฉะนั้นให้เรานะคะช่วยให้คะแนนมาหน่อยนะคะอ่ากดชกดชพรบอกให้สิบเต็มเลยขอบคุณค่ะ ธนกิจบอกให้เจ็ดไม่เป็นไรค่ะครูจะน้อมรับไว้นะคะว่าธนกิจประทับใจแค่เจ็ดเองเหรออ่าพิชดีให้สิบเต็มเลยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมันจะตัดไปเองเลยนะคะระบบนะคะเพราะฉะนั้นคุณครูลาไว้เลยนะคะเราก็ส่งคะแนนร้อยเต็มสิบโอ้โหนะคะให้ร้อยเต็มสิบเลยนะคะณัฐวัฒน์บอกโอ้โห และอีกคนนึงให้มาเป็นล้านๆเลยนะคะโอ้โหเยี่ยมมาก รัชตะให้แปดเต็มสิบนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวมันจะตัดสัญญาณไปเองเลยเราทิ้งคะแนนไปตรงนี้ได้เลยนะคะคุณครูอยากจะรู้ว่าน้องมหนึ่งประทับใจหรือเปล่านะคะอาจจะคุณภาพในเรื่องของเสียงที่เราไปปรับปรุงนะคะเดี๋ยวน้อมรับไปแก้ไขให้แน่นอนนะคะ request กันเข้ามาได้เลยนะคะว่าอยากได้ทางโรงเรียนเรามีเพจติดต่อแล้วไงใช่เพจ เอส ที พี เอ็ม ดอท วัน สแลช หกสาม นะคะ แต่ตอนนี้คุณครูอยากรู้ว่าให้คะแนนคุณครูเท่าไหร่นะคะ ร้อยเต็มสิบนะคะฮาริสบอกขอบคุณค่ะ ชนชนนบอกให้สิบเต็มเลยขอบคุณค่ะ คุณครูไม่ได้ไม่ได้หลงตัวเองนะไม่ได้ว่ายอนะโอเค เดี๋ยวสัญญาณมันจะตัดไปเองเลยเนาะ เราอาจจะต้องมีโอกาสเจอกันอีกหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะต้องดูผลการตอบรับของเรานะคะ request กันเข้ามานะคะถ้าอยากเจอกับคุณครูอีกนะคะโอเคตอนนี้คะแนน ก็หลั่งไหลกันเข้ามาเดี๋ยวสัญญาณมันจะตัดเนาะอ่าโอเควุฒิกรได้เก้าจุดเก้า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 นะคะโอเค อ่าน้องมิกให้แปดครับโอเคค่ะขอบคุณค่ะ